ตอนนี้เรามาช้อปปิ้งของที่จะไปญี่ปุ่นกันเนาะ
แน่น
เล็กไปเนาะ
แน่นอันนี้แน่น
งั้นเอาอันนี้มา
อันนี้ไซส์10
แต่ก็น่าจะไซส์12อ่ะ
ใช่ครับ ถ้าผมใส่มันคงจะหนาวอะครับเพราะตรงนี้
แขนสั้น
สั้นแขนสั้นครับทุกคน
ตอนนี้เรามาช้อปปิ้งของที่จะไปญี่ปุ่นกันเนาะ
ใช่ครับทุกคน
ที่ญี่ปุ่นตอนที่เราจะไปเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าหนาว แล้วเรามาอยู่ที่นี่เนี่ยมันเป็นประเทศร้อนแล้วเราไม่มีเสื้อผ้าหน้าหนาวเลยนะ วันนี้ก็เลยมาช้อปปิ้งเดี๋ยวดูนะคะว่าดาก้าจะได้อะไรไปบ้างเนาะ
ไปเลยครับ
เสื้อผ้าหน้าหนาวที่นี่แพงไหมลูก
ไม่แพง
ไม่ค่อยแพงเนาะเป็นเมืองร้อน
ไม่ค่อยแพงครับเพราะว่าคนไม่ค่อยซื้อ
เป็นเมืองร้อนที่เสื้อผ้าหน้าหนาวไม่แพงแต่จริง
น่าจะเป็นพวกตกรุ่นมาแต่ว่าสวยใช้ได้นะ
เป็นของมียี่ห้อที่อาจจะตกรุ่นมาหน่อย
นี่สวยดาก้า ใส่ได้หรือไม่ได้หรือไซส์ M ดีกว่าได้ไหม
แน่น
เล็กไปเนาะ
แน่นอันนี้แน่น
งั้นเอาอันนี้มา
เคล็ดลับคือต้องใส่ให้เป็นหลายๆชั้นใช่ไหมเพื่อความอุ่น
อย่า
โหเด็กสมัยนี้เขาชอบใส่ hoodie เนาะ
ครับแต่
เท่อะคือราคาโอเคมากเลยปกติอย่างอื่นที่นี่จะแพงนะแต่กลายเป็นว่าเอาเสื้อผ้าหน้าหนาว
นี่มันเสื้อผ้าผู้หญิงนี่โบสวยนะ
ใช่ สวย ผู้ชายก็ใส่ได้
This look at this ดูนี่สิครับอันนี้ก็สวยนะครับทุกคน
เป็นยูนิเซ็กซ์อันนั้นก็สวยสวยอ่ะ
อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย
ที่ลองใส่ดาก้า
สวย
How about this
ลองดู
แพงไหมลูก
แต่มันของผู้หญิงอะครับ
เหรอไม่เป็นไรใส่ได้
ผมว่ามันสวยอะครับทุกคนอันนี้ไซส์10
แต่ก็น่าจะไซส์12อ่ะ
ใช่ครับ
ไหนขอดูหน่อยครับอนิเมะพร้อมไปญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ครับนี่ครับทุกคนผมชอบวันนี้นะครับแต่ผมว่าถ้าผมใส่มันคงจะหนาวอะครับเพราะตรงนี้
แขนสั้น
สั้นแขนสั้นครับทุกคน
สวยไหมดาก้าลอง
เฮ้ยสวย
โอ้โห อันนี้สวยอันนี้สวยครับ
ก็น่าจะพอแล้วนะเพราะดาก้าเข้าไปแค่6
ค่ะ
วันโบ
ค่ะใช่แล้ว
ใช่ไหม
อันนี้ไซส์อะไรอะครับ
ไซส์ M ครับ
นี่ครับดูนะครับทุกคนในนี้เราสามารถใส่พาสปอร์ตใส่โทรศัพท์ก็ได้ใส่ตังก็ได้มีทุกอย่างครับแต่ว่าข้างในมันจะบางๆหน่อยนะครับทุกคนแต่ผมว่าไม่เป็นไรแหละเพราะเดี๋ยวผมใส่ชั้นเยอะๆมันจะได้อุ่นครับทุกคน
เพราะ ใช่เน้นใส่หลายๆชั้นเนาะ
ครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาเลือกกางเกงแล้วผมก็ว่าอันนี้มันสวยดีครับทุกคน
ต้องลองใส่วัดกับคอดาก้าลองสิ
ใช่
ได้
ได้อยู่ครับทุกคน
ทาบกับตัวดาก้าโอเคเก็บกัน มันเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ยังไม่ <laughs> ได้ดูราคาอะไรเลยอ่ะที่นี่ช็อปไม่มีราคา 1,290 บาทดาก้าซื้อไปตัวเดียวพอเนาะ
ค่ะ
กางเกงตัวเดียวพอไม่6 วัน
เขามีหลายตัวอยู่ที่บ้านอ่ะ
อันนี้ก็ดีครับอันนี้อุ่นดี
ใช่ไหมมีอย่างนี้อยู่หลายตัวอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ ไปรายการครับทุกคน
ระวังนะหนักมาก
เหรอ
หนัก
กิโลคะ
6 โลแต่เราใช้นิ้วก้อยได้
ด้านหลังเห็นรูใส่น้ำอยู่อะ
นี่ Let's go.
ดาก้าครับได้มาถุงใหญ่เลยนะ
เขาได้เสื้อผ้าไปญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวกลับไปรีวิวที่บ้านนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้ซื้อเยอะเพราะไปแค่ 6 วัน แล้วหลังจากนั้นเราจะไม่ไปประเทศที่หนาวเลยพ่อหลุยไม่ไปด้วยเพราะพ่อหลุยไม่ชอบประเทศที่มันหนาว
ค่ะ
อยู่ยุโรปแล้วก็เข็ดกับหิมะก็เลยไม่ไปด้วยครับ
แต่แม่โบก็คิดถึงหิมะแล้วนะดาก้าล่ะ
ผมก็คิดถึงผมก็คิดถึง
เดี๋ยวไปดูรองเท้าด้วยป่ะร้านพ่อป่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาซื้อรองเท้านะครับ
เราเน้นถูกนะ
No no no
เน้นไม่แพงเพราะว่า
อันนี้เล็กแน่อันนี้เล็กเกินไป
ไม่ค่อยได้ใส่แต่ว่ากลัวจะลื่นแล้วก็กลัวจะหนาวเนาะเรามาจากเมืองร้อน
แต่มันสบายนะครับ
เหรอ
ใส่แล้วอุ่นเลยครับ โอ้โห Yeah, it's good. คอเท้าหัวอุ่นก็สบายแล้วครับทุกคน
จริง
ดีสวย
คนที่นี่ชอบต่อยมวยเนาะ โอ้ที่กันเตะคือใหญ่มากอ่ะ
Go Go. อันนี้ดูเหมือนถังน้ำมันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นถังน้ำสมมติว่าเราจะอาบน้ำเนี่ยเราก็วางไว้ข้างบน แล้วก็อาบน้ำได้ดื่มได้ล้างก้น
เพราะคนที่นี่เขาชอบไปแคมปิ้งใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ก็คือน้ำเอาไว้อาบดื่มล้างก้นแล้วก็ล้างก้นหน่อย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อื่นๆสำหรับแคมปิ้งนะครับเข้าป่า แต่อุปกรณ์ที่นี่ไม่แพงนะ อุปกรณ์แคมปิ้งที่ประเทศเนี้ยเนี่ยมีพวกเตา มีกระทะ มีจานที่เป็นพลาสติก น่ารักดี มีมีด โอ้โห ถ้าเกิดเป็นมีดสวิสที่เมืองไทยนี่จะแพงมาก ที่นี่1,000 กว่าบาทครับผม
โอ้
เมื่อกี้เห็นเด็กเขาไปนั่งในนี้นะ ปาร์ตี้กันใหญ่เลยดาก้ามาลองนั่งสิ เอ้สบายอะโบ ปาร์ตี้ในนี้น่าจะสบายนะ ถ้าเกิดเราอยู่กัน 3 คนเนี่ยสบายมากเลย เพราะว่ามีแบบเตียง มีโต๊ะ กินขนมได้ดาก้าลองเข้าไปไหม
ผมว่าให้แม่โบเข้าดีกว่า
มีเตียงด้วย ไม่ต้องเข้าก็ได้ เดี๋ยวโดนไล่ออกจากร้านครับ
ตอนนี้เราเข้ามากินอาหารกันนะครับทุกคนนี่
เป็นไก่ทอดยี่ห้ออะไรครับ
เคนครับร้านนี้ดังมาก
ที่เมืองไทยมีไหม
ไม่มีครับตอนที่ผมอยู่เมืองไทยผมไม่เคยกินเลยแต่พอมานี่ผมก็อยากลองชิมครับ
อืมแล้วอร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
เขามีขนมปังนะคะมากับขนมปังทาเนยแล้วก็มีฟรายไก่ทอด
แล้วก็ซอสเขาอันนี้ซอสเขาดังมาก
เขาดังที่ซอสใช่ไหม
ใช่ครับ
อร่อย
เปรี้ยวหน่อยครับ
เหรอซอสออกเปรี้ยวๆเหรอแล้วไก่เป็นไงไหนดูไก่สิ
อร่อย
อ๋อ
แล้วทุกคนจะทำเป็น แซนด์วิชครับ
เออใช่แม่ก็เห็นคนอื่นเขาทำเป็นแซนด์วิชกันหมดเลยอ่ะ
ใส่ไฟส่วนใหญ่เขาจะใช้สองอัน
ประกบกันเอาประกบกันก็ได้ลูก
ไม่เป็นไรครับผมไม่ค่อยชอบขนมปัง
เอาเลย เออ อันใหญ่
อร่อยครับ
เหรอ ทุกคนต้องทำเป็นแบบเอามาประกบงั้นเนาะ ที่สำคัญคือชาเขาไม่ใส่น้ำตาลด้วยใช่ป่ะ ประเทศนี้สามารถวางถุง Hermes กับกระเป๋าตังค์ไว้ได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ไม่มีใครสนใจ
นี่ถุง Hermes และกระเป๋าตังค์เขาวางไว้แล้วจะหายไหม
ไม่หาย
ไม่หาย
ที่เดียวน่าจะเป็นที่เดียวในโลกไหม
แล้ว
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาถึงบ้านแล้วนะครับ และผมก็จะมารีวิวทุกอย่างที่ผมซื้ออย่างแรกเราก็จะมีเสื้อกั๊กนะครับทุกคนนี่ผมจะใส่ด้านนอกนะครับทุกคนอย่างที่สองผมก็จะต้องมีรองเท้านะครับทุกคนนี่รองเท้ากันหนาวนะครับทุกคน
กันลื่นด้วยไหม
กันลื่น
ด้านล่างโอ้โห
นะครับแล้วก็ทำให้ผมสูงขึ้นด้วยครับ
เป็นยาง
และอย่างที่สามนะครับ นี่เสื้อกันหนาว แต่ผมว่านะครับทุกคนเสื้อกันหนาวนี้คงจะเป็นเสื้อกันหนาวเก่งของผมนะครับเพราะผมคงจะใส่ทุกวันเลยครับอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับทุกคนผมว่ามันสวยดีครับโอเคถัดไปเราก็จะมีหมวกบีนี้นะครับทุกคนนี่เราซื้อมา3อันให้ผมกับแม่โบ เพราะเราจะได้อุ่น แล้วก็ถุงมือครับกันหนาวอันนี้ผมยังไม่ลองใส่เลยครับนี่เดี๋ยวผมลองให้ทุกคนดูโอ้โหอุ่นครับทุกคน ถัดไปนะครับทุกคนเราก็จะมีเสื้ออันนี้ผมจะใส่ด้านในครับทุกคนด้านในผมจะได้อุ่นใส่เนี้ยเดี๋ยวมันคงจะหนาวครับเพราะว่ามันบางครับทุกคนโอเคครับนั่นนี่ครับสเวตเตอร์อีกอันนึงผมซื้อมา2ตัวนะครับอันนี้ครับอันสีดำอันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันผมว่าอันนี้เหมาะกับเสื้อกันหนาวนี้มากผมว่ามันเหมาะกันครับนี่ผมก็มีผ้าพันคอโหผ้าพันคอนี่คือนุ่มมาก นุ่มมากๆทุกคน อุ่นขึ้นเลยครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมดครับเราก็จะมีกางเกง นี่กางเกงคาโก้นะครับทุกคนผมซื้อมาแค่ตัวเดียวเพราะว่าผมมี2ตัวแล้วรวมวันนี้ก็3ผมมี3ตัวครับหนาดีผมจะได้ไม่หนาวครับทุกคนผมชอบกางเกงอย่างนี้มากเพราะว่ามันเท่ดีครับทุกคน
หน้าร้อนก็ใส่ได้หน้าหนาวก็ใส่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ งั้นใครอยากเห็นผมทำคลิปอะไรใน YouTube ก็คอมเมนต์ลงเลยนะครับว่าจะให้ผมทำอะไรที่ญี่ปุ่นเดี๋ยวผมไปทำครับเดี๋ยวผมก็ไปถ่ายคลิปให้ทุกคนดู โอเคครับงั้นใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ Super Thanks ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับบายปู
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ